สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านที่ติดตามช่อง suriya bungwiset YouTube Channel ทุกท่านครับ ก็ขอให้ทุกท่านจงมีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพร่างกายแข็งแรง ร่ำรวยทรัพย์สินเงินทองกันทุกๆท่านครับ ผมมีเรื่องราวดีๆ อยากจะมาแชร์ให้กับท่านผู้ชม บางท่านอาจจะกำลังท้อแท้ในชีวิต หวังว่าเรื่องนี้จะเป็นกำลังใจให้กับใครบางคนที่กำลังท้อแท้ในชีวิตให้มีการต่อสู้ เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ดีมาก ไปติดตามกันเลยครับ ดอกเตอร์จากกองขยะ
ครอบครัวของเรามีฐานะยากจน พ่อเป็นพนักงานขับรถทัวร์ปรับอากาศ สายกรุงเทพชุมพร ส่วนแม่เป็นแม่บ้าน ทั้งคู่เคยผ่านการแต่งงานมาแล้ว พ่อมีลูกติดเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง ส่วนแม่มีลูกติดเป็นหญิงหนึ่งชายหนึ่ง หลังจดทะเบียนสมรสกันแล้ว ก็มาเริ่มต้นชีวิตคู่ที่จังหวัดชุมพร ดังนั้นเมื่อเกิดมาผมก็มีพี่แล้ว3คน และหลังจากนั้นอีก2ปีก็มีน้องสาวอีก1คน อย่างไรก็ตามพ่อกับแม่ใช้ชีวิตครอบครัวได้ไม่นาน ทั้งคู่มักทะเลาะเบาะแว้งกันด้วยเรื่องหึงหวง จนในที่สุดก็เลิกรากันไป พ่อจากไปทำงานที่อื่น พร้อมกับนำลูกสาวคนเล็กไปด้วย ทิ้งให้แม่ดูแลลูกอีก4คนตามลำพัง การจากไปของพ่อซึ่งเคยเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงหลักในการหาเลี้ยงครอบครัว สร้างความลำบากให้แม่มากที่สุด เงินทองที่เคยพอมีพอใช้บ้าง ก็เริ่มร่อยหรอ แม่แก้ปัญหาด้วยการนำข้าวของเครื่องใช้ในบ้านไปจำนำ ด้วยเหตุนี้ผมก็เลยเดินเข้าโรงรับจำนำเป็นว่าเล่นตั้งแต่อายุ6ขวบ เมื่อข้าวของที่จะนำไปจำนำหมดแล้ว แม่ก็พยายามหางานทำ มีคนรู้จักแถวนั้นแนะนำให้แม่ไปเป็นนายตรวจตั๋วที่บขส.แม่ทำงานนี้ไปได้สักพัก ก็มีคนแนะนำให้ไปทำงานที่ได้เงินดีกว่านี้ ด้วยการไปเป็นเด็กเสิร์ฟที่ร้านอาหารแถวทับสแก แม่ต้องไปทำงานกินนอนที่นั่น และฝากภาระเลี้ยงน้องให้กับลูกสาวคนโต ทุกเดือนแม่จะส่งเงินมาให้พวกเรา500บาท โดย300บาทเป็นค่าเช่าบ้าน อีก200บาทเป็นค่ากินอยู่ของพวกเรา4คน แต่ไม่รู้ว่าด้วยเงินที่น้อยเกินไป หรือเพราะไม่มีผู้ใหญ่ดูแลกันแน่ หลังจากแม่ไปทำงานต่างจังหวัด พี่ๆของผมก็ทยอยหายออกจากบ้านไปทีละคน พี่สาวต่างพ่อที่เป็นพี่คนโต หอบเสื้อผ้าหายไปตอนอายุ15ปี ทุกวันนี้เป็นตายร้ายดีอย่างไร ผมก็ไม่อาจทราบได้ ส่วนพี่ชายต่างพ่อไปเป็นลูกเรือตังเก ตอนนั้นชีวิตของผมต้องฝากไว้กับพี่สาวอีกคน ผมไม่ค่อยอาทรร้อนใจกับการหายตัวไปของพี่สาวและพี่ชายมากนัก ด้วยความเป็นเด็กผมคิดว่าดีเสียอีก พวกพี่ๆไปแล้ว ภาระค่าใช้จ่ายจะได้ลดลง เพราะถ้าอยู่กันครบเงินก็ไม่พอใช้ ถึงแม้ว่าจะมีคนหายไปแล้ว2 คน ค่าใช้จ่ายก็ไม่พอ ต้องอยู่กันอย่างอดๆอยากๆ นานวันเข้าพอทนไม่ไหว ผมกับพี่สาวก็เริ่มหาทางรอดให้กับตัวเอง แล้ววันหนึ่ง เหตุการณ์ที่ทำให้รู้สึกว่าชีวิตย่ำแย่ที่สุดก็เกิดขึ้น วันนั้นเราสองคนพี่น้องไม่มีเงินสักบาท พี่สาวจึงชวนไปเก็บผักบุ้งในบึงเล็กๆใกล้บ้าน เราสองคนนำอิฐ3 ก้อนมาวางแล้วก่อกองไฟ นำผักบุ้งที่เก็บมาได้มาผัดกับน้ำเปล่าด้วยความอร่อยอร่อย เหมือนของกินแสนวิเศษที่ไม่เคยกินมาก่อน ผมกินไปแบบไม่ยั้งเหมือนกินหมูกระทะแสนเลิศรสก็ไม่ปาน แต่กินผัดผักบุ้งแบบนี้ได้ไม่เกิน2 วัน ร่างกายของผมก็เริ่มประท้วง อ้วกออกมาจนหมด ด้วยความสงสาร พี่สาวจึงเดินร้องไห้ไปขอข้าวของเพื่อนบ้านมาให้ผมกิน นั่นเป็นครั้งแรกที่ทำให้ผมรู้ว่าเราขอคนอื่นกินได้ หลังจากนั้นไม่นาน เมื่อพี่สาวคนนี้หนีความจนไปอีกคน ผมก็ใช้ชีวิตเป็นเด็กเร่ร่อนกลับบ้านบ้างไม่กลับบ้านบ้าง และเริ่มหนีเรียน ผมแต่งตัวเหมือนไปโรงเรียนทุกวัน ชุดนักเรียนของผมมีอยู่ชุดเดียว ใส่จนสีขาวกลายเป็นสีเทา ตกเย็นผมแสร้งทำเป็นว่ากลับมาจากโรงเรียน โดยการมาเปลี่ยนเสื้อผ้าที่บ้าน แล้วใส่ชุดอยู่บ้านออกไปวิ่งเล่นแทน เพราะไม่อยากให้เพื่อนบ้านสงสัย ชีวิตของผมกำลังเดินเข้าไปสู่จุดเปลี่ยนสำคัญ จากเด็กธรรมดาธรรมดา ผมก้าวเข้าไปสู่การเป็นเด็กขอทานเต็มขั้น เนื้อตัวมอมแมม แถมยังขี้ขโมยอีกต่างหาก ส่วนใหญ่ผมจะกินนอนที่บขส.พวกเราก็ชวนกันไปทำเรื่องสนุกๆ โดยการไปขโมยผลไม้ของแม่ค้าตามแผงต่างๆ หนักเข้าก็มีคนสอนให้ขโมยเงินจากตู้เกม แต่ทำได้ไม่นานผมก็เลิก เพราะกลัวตำรวจจับเข้าคุก ผมใช้ชีวิตคนเดียวราว2 ปี หลังจากนั้นแม่ก็มาอยู่ด้วย วันแรกที่แม่กลับมาผมดีใจมาก แต่หลังจากนั้นผมก็ไม่แน่ใจว่าตัวเองคิดถูกหรือคิดผิด เพราะแม่ทั้งขัดทั้งเกลาผมด้วยสารพัดวิธี เพราะรู้ดีว่าเด็กที่ใช้ชีวิตตามลำพังมานานแสนนานนั้น ดื้อดึงขนาดไหน แม่ให้ผมไปโรงเรียนอีกครั้ง ท่านสอนผมว่า ถึงเราจะยากจนก็อย่าให้ใครมาดูถูก อย่าไปลักเล็กขโมยน้อย และสอนผมทำงานสารพัด ตั้งแต่หุงข้าวไปจนถึงการเดินขายของในบขส.
และหลังสุดแม่ก็ค้นพบว่าการเก็บขยะคืออาชีพที่หาเลี้ยงครอบครัวได้ ในวันหยุดเราสองคนแม่ลูกจะช่วยกันเข็นรถรุนที่ใช้สำหรับเข็นเศษอาหารไปให้หมูกิน ไปเก็บขยะรอบๆเมืองชุมพร ส่วนตอนเย็นผมกลับมาจากโรงเรียนแม่ก็เรียกให้มาช่วยแยกขยะที่กองอยู่ในรถเข็น ผมก็แยกกระป๋องและอลูมิเนียม ขวดแก้ว ขวดพลาสติก กระดาษ ออกเป็นกองๆ แล้วเก็บใส่ถุง อย่างไรก็ตามถึงแม้ผมจะทำงานช่วยแม่สารพัดแต่ผมก็ยังถูกแม่ตีแทบทุกวัน ตอนนั้นผมไม่เข้าใจว่าทำไมแม่ต้องตีผม แต่วันนี้ผมรู้แล้วว่า แม้การตีอาจไม่ใช่วิธีการสอนที่ดีที่สุด แต่ในตอนนั้นนี่คือวิธีเดียวที่จะกำราบผมได้ ผมเคยน้อยใจคิดจะฆ่าตัวตายตามประสาเด็ก แต่ได้แค่คิดเพราะนึกถึงหน้าแม่ ผมก็ทำไม่ลง ยิ่งเมื่อรู้ว่าแม่ทำเพื่อผมได้ทุกอย่าง ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง แม่พยายามให้ผมไปโรงเรียนทุกวัน เช้าวันหนึ่งส้วมเต็ม ใช้งานไม่ได้ ผมงอแงไม่อยากไปโรงเรียน แล้วในค่ำวันนั้นเอง ผมก็เห็นแม่ลุกจากเตียง เดินอย่างแผ่วเบาลงมาจุดเทียนที่ชั้นล่าง เพราะกลัวผมจะตื่น ผมแอบเห็นแม่ค่อยๆ ใช้ค้อนสกัดเซาะขอบปูนของส้วมซึม เพื่อเปิดให้มีช่องแล้วใช้กระป๋องสีที่ใช้แล้วตักสิ่งปฏิกูลที่อยู่ข้างในออกมาทิ้งทีละกระป๋อง เดินตัวเอียงนำไปเททิ้งให้ห่างไกลจากละแวกบ้าน ผมลุกมานั่งตรงบันไดแอบมองแม่อย่างเงียบๆคนเดียว จาก3 ทุ่มจนถึงตี 2แม่ไม่ได้หยุดพักเลย ที่ผ่านมาแม่ทำอะไรเพื่อผมตั้งหลายอย่าง แต่ผมก็ไม่รู้สึกซาบซึ้งเท่าวันนี้ ผมเห็นกับตาว่า แม่ทำได้ทุกอย่างเพียงเพื่อให้ผมไปโรงเรียน แม้แต่สิ่งปฏิกูลที่ผมเองยังรังเกียจท่านก็ยังกล้าสัมผัสแตะต้อง แล้วตัวผมเองล่ะ เคยทำอะไรเพื่อแม่บ้าง ทำไมไม่ตั้งใจเรียน ผมถามตัวเองอยู่ในใจ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ชีวิตของผมก็เปลี่ยนไปโดยสิ้นเชิง ผมตั้งใจเรียนจนจบได้คะแนนดี หลังจบชั้นประถมก็ได้โควต้าไปเรียนต่อชั้นมัธยมที่โรงเรียนประจำจังหวัด แต่เราสองคนแม่ลูกยังหาเลี้ยงชีพด้วยการเก็บขยะขายเหมือนเดิม อาชีพเก็บขยะของเราไม่ต้องลงทุนก็จริง แต่เหนื่อยและคาดเดาไม่ได้ว่า วันนี้จะได้รายได้เท่าไหร่ เพราะไม่รู้ว่าวันนี้เราจะเดินไปเจออะไร แล้วต่อให้ได้มาแล้ว ใช่ว่าเราจะไปขายได้เลย ของส่วนใหญ่ต้องสะสมให้ได้จำนวนมากพอจึงจะขายได้ การทำอาชีพเก็บขยะทำให้ผมได้เรียนรู้อะไรหลายอย่าง ที่สำคัญมันสอนให้ผมเห็นคุณค่าของสิ่งที่คนอื่นมองว่าไร้ค่า และสอนให้ผมรู้จักอดทน ในวันเสาร์วันอาทิตย์ ผมจะนั่งรถเข็นของแม่ไปช่วยแม่เก็บขยะรอบเมือง บางครั้งแดดจะร้อนขยะจะเหม็น เราก็ต้องทน ผมกับแม่มีบาดแผลฉกรรจ์ แต่ด้วยความไม่มีเงิน เราสองคนจึงกัดฟันรักษากันเองตามมีตามเกิด ความยากลำบากในชีวิตทำให้มุ่งมั่นในการเรียน เพื่อทำให้แม่ยิ้มได้อีกครั้ง เมื่อเรียนจบมัธยมต้น ผมก็เรียนต่อในระดับ ปวช และต่อปวส ผมเรียนดีได้ที่หนึ่งมาตลอด และได้รับทุนการศึกษาในช่วงเรียนปริญญาตรีที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรี โดยมีข้อแม้ว่าเรียนจบแล้วผมจะต้องเป็นอาจารย์สอนที่นั่น สอนไปได้สักระยะ ผมก็สอบเรียนต่อในระดับปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีพระจอมเกล้าธนบุรี หลังจากนั้นผมก็ได้รับทุนไปเรียนต่อปริญญาเอกด้านวิศวกรรมศาสตร์ที่สถาบันเทคโนโลยีนิปปอนเมืองไซตามะ ประเทศญี่ปุ่น วันที่เรียนจบ ผมเก็บเงินซื้อตั๋วเครื่องบินส่งไปให้แม่และน้องสาวที่ตอนหลังได้กลับมาอยู่ด้วยกัน เดินทางมาแสดงความยินดีกับผม ผมเฝ้านับวันรอคอยให้ถึงวันนั้น วันที่คนที่ผมรักมากที่สุดคือแม่จะได้มาชื่นชม ยินดีกับความสำเร็จของผม ในวันรับปริญญา ผมเห็นแม่ยืนยิ้มอยู่ไกล ผมรู้ดีว่าท่านปลื้มใจในตัวผมมากแค่ไหน ชีวิตของผมมาไกลเกินฝันเหลือเกิน จากเด็กเร่ร่อน เก็บขยะขาย เด็กเหลือขอที่ไม่มีใครต้องการ เหมือนเศษกรวดเศษหินที่ไม่มีค่า แต่แม่ของผมกลับเก็บขึ้นมาขัดถูด้วยความรัก จนถึงวันนี้ก้อนหินที่ไม่มีค่ากลับกลายเป็นเพชรนิลจินดาขึ้นมาได้ ผมเดินเข้าไปหาแม่ แล้วค่อยๆก้มลงกราบที่เท้าของท่าน ด้วยความรักเคารพรักอย่างสุดหัวใจ ท่ามกลางสายตาของนักศึกษาและผู้ปกครองชาวญี่ปุ่นที่มองมาด้วยความฉงนสนเท่ห์ ผมไม่รู้จะตอบแทนพระคุณท่านอย่างไรดี สิ่งเดียวที่ทำได้ในตอนนั้นคือคำพูดจากใจว่า ถ้าไม่มีแม่คอยเคี่ยวเข็ญผม คอยดุ คอยตีให้ผมไปเรียน ผมก็คงไม่มีวันนี้ ปริญญาใบนี้ผมขอมอบให้แม่ครับ แม่ได้แต่น้ำตาซึม พูดอะไรไม่ออก ท่านลูบศีรษะผมเบาๆ เราสองคนแม่ลูกยืนกอดกันด้วยความตื้นตันใจ ผมไม่อยากเชื่อเลยจริงๆว่าคนไม่มีต้นทุนในชีวิตอย่างผม จะเดินมาถึงจุดนี้ได้ ขณะกอดแม่น้ำตาอาบแก้มผม มันคือน้ำตาแห่งความปิติ เป็นครั้งแรกในชีวิตที่ผมไม่ได้ร้องไห้เสียใจเพราะถูกแม่ตี แต่ร้องไห้กับความเหนื่อยยากทั้งหลายในชีวิตที่ผมอดทนต่อสู้ฝ่าฟันมาจนสำเร็จ เรื่องจริงดอกเตอร์กุลชาติ จุลเพ็ญ ดอกเตอร์จากขยะ